เราสังเกตดู ตัวหนังสือนะครับ บางคนบอกว่า เป็นอย่างนี้ถึงจะเป็นของแท้ แต่บางล็อตนะครับ เขาก็มีหลายลายการผลิต อย่างล็อตตัวนี้ตัวหนังสือจะใหญ่ ล็อตตัวนี้ ตัวหนังสือจะเล็ก ต่างกันนะครับ แต่ว่าเป็นของแท้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูยังไงเป็นของแท้ของเทียมนะฮะ ของแท้เนี่ยข้างในเนี่ย มันจะมี ตัวหนังสือ ถ้าเรามองด้วยตาเนี่ย ส่องกระแสงมันจะเห็นตัวหนังสือลางๆนะครับ อยู่ด้านในแต่ว่า กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะมองเห็นไม่ชัด เดี๋ยวเราผ่าให้ดูเลยดีกว่า ว่าข้างในมันเป็นยังไง ตัวที่เห็นลางๆก็คือจะเป็นตัวหนังสือ นะครับที่อยู่ด้านใน นะฮะ ตัวนี้ก็คือด้านในเนี่ยเขาจะมีการ พิมพ์ตัวหนังสือไว้ด้วยนะครับ